คันเว้าถึงเรื่องเข้าข้างลูก มีพ่อแม่คนใดที่บ่เข้าข้างลูก ให้ข้อยถามแหน่นะ บ่แม่นว่า อั่น แม่นลูกสิดี แม่นลูกสิบ่ดีก็เข้าข้างคือเก่า เพราะความรักที่มีต่อลูกนะคะ อือ บ่ว่าแต่ไทเราเจ้าข้อยหรือบ่แม่นว่าตัวเราเอง ถามว่าเข้าข้างลูกเจ้าของบ่ มันก็ต้องเข้าข้างเป็นธรรมดานะคะ บ่มีพ่อแม่คนใดดอกที่ว่าบ่เข้าข้างลูก แม่นสิรู้ว่ามันชั่ว แม่นสิรู้ว่ามันบ่ดีก็ต้องเข้าข้าง เพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เออ แต่ถามว่ามันหนัก คันมันหนักหนาถึงขนาดว่าทำร้ายพ่อแม่ อันนี้ก็บ่ได้เข้าข้าง มันก็แล้วแต่กรณีและเหตุและผลนะคะ ถ้าถามว่าผู้ใดบ้างสิบ่เข้าข้าง ว่าซั้นมันสิมีคำเว้าบ่ว่า ผู้ใดเห็น อ่า ผู้ใดเห็นเจ้าผัก เห็น เอ่อ ผู้ใดเห็นเป็นผักบั่ว เออ เออ ผู้ เอาบ่แม่น ผู้ใดเห็นเป็นผักชี พ่อกับแม่ก็ว่าผักบั่ว ผู้ใดเป็น ผู้ใดเห็นเป็นขี้กั่ว พ่อแม่ก็ว่าทองคำนะคะ อันนี้มันเป็นค อ่า เป็นกะทิ กติ คติประจำใจของพ่อกับแม่ บ่แม่นว่าพ่อผู้ใดสิเว้าให้ลูก เราก็รู้นะคะ แต่ในเมื่อขึ้นคำว่าลูก ขึ้นชื่อว่าลูก มันก็ต้องเข้าข้าง จักผิดจักถูกล่ะนะคะ เราต้องเข้าข้างลูกไว้ก่อน บ่ว่าแต่เป็นไผค่ะ บ่ อันนี้ข้อยบ่ได้เว้าเกินจริงเดะ คนอื่นเขาสิว่าลูกเราชั่ว <coughs> เราก็ว่าลูกเราเป็นคนดี เพราะว่าเราเป็นผู้เลี้ยงเขามานะคะ แต่อันมันสิถูกหรือบ่ถูกหรือสิผิดกฎหมายหรือบ่ผิดกฎหมาย อันนั้นก็อยู่ที่กฎหมายเขาตัดสินนะคะ ในความรู้สึกของพ่อกับแม่น่ะ ลูกก็คือลูก แม่นเขาว่าสิเป็นขี้กั่ว เราก็ว่าทองคำคือเก่า เพราะเขาเป็นลูกเรานะคะ อันนี้ข้อยเว้าอีหลีบ่นี่ ข้อยเว้าถูกบ่ คันสิเว้าจั่งซี้ บ่มีพ่อแม่คนใดสิบ่เข้าข้างลูก บ่มีพ่อแม่คนใดสิชังลูก นอกเสียจากลูกคนนั้นที่บ่รู้จักคำว่า อ่า กตัญญูแล้วก็เกิดมาแล้วทำร้ายพ่อกับแม่ ตบตีพ่อกับแม่ อ่า โดยที่บ่รู้จักว่านั่นคือพ่อกับแม่นะคะ ในสังคมซุมื้อนี้มีหลายเสียเหลือเกินนะคะ ที่ตกเป็นทาสยาแล้วก็มาทำร้ายพ่อกับแม่ แต่ในถามว่า ในความรู้สึกของพ่อกับแม่มันซังลูกได้บ่ คันบ่อีหลีอีหลอมันซังบ่ได้ดอกค่ะ ตัดก็บ่ได้ นั่นคือลูกเรา อันนี้ข้อยเว้าอีหลี ข้อยเว้าความจริงเนาะ ข้อยเว้าถูกบ่ แล้วหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดซั้น บ่มีพ่อแม่คนไหนที่บ่เข้าข้างลูกนะคะ ร้อยทั้งร้อยล่ะ ข้อยรับประกันได้นะคะ ไอ้สิเป็นจั่งใดต่อไปก็บ่รู้ แต่เว้าถึงหัวอกของพ่อกับแม่นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามคลิป แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย